ครับขอเริ่มจากกอง RMF ก่อนนะครับ ก็คือกอง KWI Asian Small Cap Equity RMF นะครับ จะเป็นกองที่เน้นลงทุนในหุ้นขนาดเล็กนะครับ หุ้นขนาดเล็กในเอเชียแปซิฟิกนะครับ นำโดยประเทศอินเดียนะครับ ที่ตอนนี้มี weight สูงสุดนะครับ เดี๋ยวจะขอพูดถึง performance ก่อนนะครับผม performance ของกองเนี่ย year to date ตอนนี้ ยังติดลบอยู่นะครับจากภาวะตลาดที่ มีการ take profit โดยเฉพาะในประเทศอินเดียนะครับ เพราะว่ากองนี้จะลงทุนในหุ้นขนาดเล็ก แล้วหุ้นอินเดียขนาดเล็กเนี่ย year to date ปีนี้นะครับ ได้รับผลตอบแทนที่ ยังไม่ค่อยดีนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ของอินเดียนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น performance ในระยะยาวมากขึ้นนะครับ 1 ปี 3 ปี 5 ปีรอด since inception นะครับ เรายังให้ผลตอบแทนเป็นบวกอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ถ้าเราลงทุนอย่างน้อย 5 ปีนะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่ประมาณ 9% นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กองแม่ของเรานะครับ จะเป็นกองที่ สกุล US ดอลลาร์นะครับ เมื่อ convert มาเป็นเงินบาทแล้วเนี่ย เราจะมีการทำ active hedging strategy ด้วยนะครับ เราจะ hedge มากขึ้นในกรณีที่บาทมีแนวโน้มว่าจะแข็งค่ามากขึ้นนะครับผม ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถ generate alpha ให้กับนักลงทุนได้ผ่านการทำ active hedging strategy นะครับ แล้วก็ผมขอเสริมมุมมองตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยhedging ratio ของเรานะครับต่ำมากก็คือไม่มีเลยนะครับ 0% ดังนั้นแล้วเนี่ยแนวโน้มเงินบาทที่กำลังอ่อนค่าลงนะเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์นะครับ จะทำให้ กองเราสามารถเอาชนะตัวเกณฑ์มาตรฐาน 2 หรือกองแม่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าหากเงินบาทอ่อนค่านะครับผม แต่ว่าจุด ที่เป็น performance driver นะครับ ไม่ใช่มาจาก การทำ hedging strategy นะครับ แต่จะมาจาก earnings หรือว่าผลประกอบการ แล้วก็ performance ของหุ้นที่ไปลงทุน ในจากกองแม่นะครับ โดยเฉพาะการลงทุนนะครับ เราจะเน้นกองทุนที่เป็นโมเมนตัมนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ ตามที่ได้แจ้งไปนะครับผม weight สูงสุดจะมาจากอินเดียนะครับ 29% รองลงมาจะเป็นออสเตรเลีย ไต้หวัน จีนที่เป็นแผ่นดินใหญ่นะครับเกาหลีใต้แล้วก็ฮ่องกงนะครับ จริงๆจะค่อนข้าง diversify นะครับ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ใน ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเรา track ไปทั้งหมด 50 หุ้นที่มีการกระจายตัวการลงทุนเนี่ย จะมีประเทศไทยบ้างด้วยนะครับบางส่วนนะครับ แต่ว่า top 10 นะครับ ที่เป็น ตัว Top 10 เนี่ยประมาณ 40% ของ portfolio นะครับนั่นหมายความว่าการกระจายตัวเนี่ยก็จะ ช่วยลดความเสี่ยงของการกระจุกตัวของการลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่ง แล้วก็ sector ใด sector หนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าหุ้นขนาดเล็กในภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกเนี่ย มันน่าสนใจเพียงใดนะครับ คือภูมิภาคเนี่ยหลักๆแล้วนะครับเป็นภูมิภาคที่ เป็น net exporter ของ global เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย นะครับผมหรือแม้แต่ไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งหุ้น ที่เป็น ล้อไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจของโลกที่เป็นฝั่ง exporter เนี่ย ได้รับอานิสงส์บวกด้วยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นขนาดเล็กนะครับที่ มีโอกาสเติบโตมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ดังที่เห็น performance อย่างน้อย 5 ปีที่ผ่านมาก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับผม แล้วก็คาดการณ์นะครับว่าอีก 12 เดือนข้างหน้านะครับ ตัวผลประกอบการทั้งพอร์ตโดยเฉลี่ยนะครับจะโตประมาณ 19% นะครับผม แล้วก็ forward PE ที่ประมาณ 16 เท่าโดยเฉลี่ยนะครับผม แล้วก็ ตัว อัตราส่วนหนี้ leverage นะครับก็ยังค่อนข้างต่ำนะครับ DE ratio อยู่ที่ประมาณ 0.46 หรือประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมหนี้ก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าการลงทุนในกองทุนนี้นะครับ จะเน้นที่หุ้นขนาดเล็กเติบโต แล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของ balance sheet ค่อนข้างที่จะต่ำไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ เราจะไปดู หุ้นที่เป็น5อันดับแรกของกองทุนหลักนะครับ อันดับแรกจะเป็น Northern Star Resources นะครับ ตัวนี้เนี่ยประมาณ 7% ของ NAV นะครับ ตัวนี้ performance ปีนี้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่เป็นเหมือนเหมืองทองในประเทศออสเตรเลียนะครับคืออันดับ 1 กับอันดับ 3เนี่ยจะเป็นทำเหมืองทองนะครับในออสเตรเลีย แล้วก็ ราคาของหุ้นนะครับ performance เนี่ยก็จะให้ performance ล้อไปกับราคาทองนะครับ และในกรณีที่ขุดพบทองมากขึ้นกว่า reserve ที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีupside ทางด้าน earning ที่เป็นเซอร์ไพรส์มากขึ้นนะครับผม เมื่อขุดเจอทองมากขึ้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะปรับ earning สูงขึ้นมากกว่าราคาทองก็มีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็น top contributor ของกองทุนนี้ด้วยเนื่องจากราคาทองปีนี้ก็ ปรับตัวสูงขึ้นมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ จากปัจจัยในเรื่องของความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ย หันมาออมในทองมากขึ้นนะครับ เนื่องจากอย่างเช่นในประเทศ อินเดียนะครับที่คนมี wealth สูงขึ้นหรือในจีนนะครับที่คนเริ่มหันมาออมทองมากขึ้น เปลี่ยนจากอสังหาริมทรัพย์นะครับ ส่วนอันดับ2นี่ก็คือจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ hot pot นั่นเองนะครับ อย่างเช่นไหตี้เหลานะครับ ก็ คาดการณ์ earning นะครับก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับประมาณ 12% ในอีก 1 ปีข้างหน้านะครับ ส่วน ตัวที่ 4 นะครับ Town Education ก็คาดการณ์นะครับ ผลประกอบการจะเติบโตอย่างน้อย 60% นะครับ คือตอนนี้เนี่ยพอร์ตก็ได้มีการ shift มาในหุ้นจีน ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่าแนวโน้มหรือทิศทางของการจำกัดของ regulation นี่มีการผ่อนคลายลงนะครับ หุ้นจีนในระยะยาวเนี่ยหากรัฐบาลจีนเล็งเห็นแล้วว่าต้องการที่จะให้ประเทศเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ ต้อง สีจิ้นผิงต้องวางไม้เรียวลงนะครับ ลดการ ตั้ง regulation ที่ไปกำหนดการเติบโตให้ต่ำลงนะครับ หรือ common prosperity นะครับ แล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันได้มากขึ้น ตัวสุดท้ายตัวที่ 5 นะครับ ที่เป็น อันดับ 5 ของพอร์ตก็คือ Tips Music ก็จะทำเกี่ยวกับ ทำเพลงแล้วก็หนังในประเทศอินเดียนะครับบอลลีวูดนั่นเองนะครับ ก็โอกาสเติบโตที่นักวิเคราะห์มองก็ 10 50%นะครับสำหรับ earning ในปีหน้า โดยรวมนะครับหุ้นขนาดเล็กเนี่ยก็จะมี earning upside ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเรา diversify ไม่กระจุกตัวในประเทศใดหรือ sector ใดเนี่ย โอกาสที่จะไปเจอหุ้นที่ มีความเสี่ยงสูงในหุ้นขนาดเล็กเนี่ยแล้วเกิด correction แรงๆเนี่ยก็ต่ำลงด้วยนะครับเราก็ มองเห็นว่าการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กที่มี upside การเติบโตระยะยาว แล้วในกองลงทุนในระยะยาวแบบ RMF เนี่ยจะเหมาะสมนะครับสำหรับ คลาสของการลงทุนกองนี้ครับผม